หลักสูตรการบริการเพื่อความงามที่โรงเรียนของครูมดเรียนอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ที่โรงเรียนของมดนะคะ มีสอนหลักสูตรเรื่องของความสวยงามตั้งแต่ศีรษะถึงจดปลายเท้าเลยค่ะ เรียกได้ว่าที่ BSA Academy เป็นศูนย์รวมหลักสูตรด้านความงามครบวงจรเลยค่ะ คอร์สเรียนการบริการเพื่อความงามของเรา ปังตรงที่เราสามารถเลือกหลักสูตรที่เกี่ยวกับการทำผมและการดูแลเล็บมือเล็บเท้า เพิ่มเข้าไปในคอร์สนี้ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างหลักสูตรที่จะได้เรียนในคอร์สการบริการเพื่อความงาม 150 ชั่วโมงของเราค่ะ มีการเรียนทำสปาตัวแบบ full course เลยค่ะ full course แบบสปาระเบิดขี้ไคลคอร์สเจ้าสาวเลยแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เอาเกลือมาขัดผิวแล้วก็ล้างออกนะมดสอนขั้นตอนแบบในร้านที่เขาคิดลูกค้าแพงๆ 3-4 พันน่ะ ขั้นตอนเขามีอะไรยังไงบ้างอยู่ในคอร์สนี้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการนวดหน้า ไม่ใช่แค่นวดแบบนวดอย่างเดียวนะคะ รวมไปถึงการกดจุด เดรนน้ำเหลือง การใช้กัวซายกกระชับใบหน้ารวมไปถึงการนวดหน้าทองคำแบบคลีโอพัตราด้วย มีการนวดศีรษะสไตล์อินเดีย หรือการนวดแบบ sleep salon ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของการสระผมสระไดร์เข้ามาด้วย เพราะว่าเวลาที่เราไปเปิดร้านเราทำนวด sleep salon เนี่ยเราสามารถเพิ่มการสระผมเข้าไปเหมือนที่หลายๆหลายๆร้านกำลังทำอยู่ นวดลดกระชับสัดส่วนนวดปั้นหุ่นก็อยู่ในคอร์สนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการทำสปามือเท้าดูแลเล็บมือเล็บเท้าลูกค้าด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าคอร์สนี้เป็นแบบ full option แบบจัดเต็มความสวยงามตั้งแต่หัวจดเท้าเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นักเรียนของครูมด BSA Academy ทุกคนจะได้เรียนการตลาดด้วยค่ะครูมดสอนทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจร้านนวดและธุรกิจความงามโดยเฉพาะเลยค่ะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังหาที่เรียนอยู่นะคะ สามารถ add ไลน์สอบถามครูมดได้โดยตรงที่ LINE @baimint ตามที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักข้อความมาใน TikTok ช่องนี้ก็ได้ ใครผ่านไปผ่านมาฝากกด repost กดหัวใจ แล้วก็กดติดตามช่องของครูมดให้ด้วยนะคะ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการนวด การทำสปา การเปิดร้านตรงไหนเนี่ย ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวมดจะมาทำคลิปตอบคำถามให้ค่ะ